ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษเนาะค่ะจะมาให้แนวทางเนาะค่ะวันที่สิบหกกันยาเนาะค่ะสำหรับขนมไทยเนาะค่ะพี่น้องฟังไว้เด้อพี่น้องจะให้แนวทางวันที่สิบหกกันยาขนมไทยเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้อารมณ์ดีค่ะพี่น้องสามห้องรวดสำหรับขนมฮานอยเนาะค่ะขนมฮานอยสามห้องรวดมื้อนี้ห้องสุดท้ายสามโตตรงก็เลยอารมณ์ดีเนาะค่ะก็เลยจะมาให้แนวทางพี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่กำลังรอคอยบ่ต้องทักไปเนาะค่ะวันนี้ได้ ได้โชคลาภคือล้นหลามเท่าที่เจี๊ยบซื้อเลขมาเนาะค่ะมีมื้อนี้ละถือเลขหลายที่สุดในชีวิตเนาะค่ะพี่น้องเท่าที่ซื้อหวยมามีมื้อนี้ละถูกหวยหลายที่สุดในชีวิตเนาะค่ะพี่น้องโดยเฉพาะห้องสุดท้ายสามหา ฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเด้อพี่น้องขอแน่ใจแป๊บนึง เพราะว่ามื้อนี้กะไปตะเวนทำบุญสร้างบารมีมาเนาะค่ะพี่น้องบุญกุศลใดเนาะค่ะ ที่ได้เฮ็ดได้สร้างกะ ขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะน้อมสาธุแล้วก็อนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ดวงผู้ใดที่ติดๆขัดๆกะขอให้เปิดเปิดเปิดเนาะค่ะพี่น้องสาธุค่ะ อาจจะสับสนนิดนึงเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจูนสมองแป๊บนึงตื่นเต้นบ่เคยถือเลขหลายปานนี้ <laughs> สามห้องรวด เมื่อวานว่าขนมอ่ะ ขนมลาวเนาะค่ะพี่น้องหรือว่าตำลาวข้ามฝั่งโขงของเฮากะ เจ็ดแปด แปดเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ได้เบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะยกเว้นอีห่าที่มันโทรเอ้ยที่มันทักมาเนาะค่ะบ่ได้เพราะว่าบางเทื่อลงคลิปช้าก็ถูกด่าเนาะค่ะแต่ใดๆก็ตามแต่ผู้ใดที่ร่วมทำบุญในแต่ละมื้อเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นบาทหนึ่งหรือสลึงหนึ่งก็ให้ก่อนอยู่แล้วค่ะ อ่าแจ้งข่าวเนาะค่ะพี่น้องขอแจ้งข่าวนิดนึงเนาะค่ะก่อนที่แบบจะไปเอาขนมไทยเนาะค่ะพี่น้องวันที่สิบหกกันยาเนาะค่ะขอแจ้งข่าวนิดนึงเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เฮ็ดเป็นกลุ่มเนาะค่ะเป็นเป็นกลุ่มเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับกลุ่มโชคลาภบารมีเนาะค่ะพี่น้องชื่อกลุ่มก็จะเป็นโชคลาภบารมีเนาะค่ะสำหรับชื่อกลุ่ม ฟรีเนาะค่ะพี่น้องฟังให้ดีฟรีเนาะค่ะพี่น้อง แต่ใดๆก็ตามแต่เจี๊ยบจะดึงไผเข้ากลุ่มก็แล้วแต่อ่าพิจารณาของเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องแล้วแต่วาระโอกาสของแต่ละคนแต่จะให้แนวทางหนึ่งสัปดาห์เต็มแล้วก็ โละทิมเนาะค่ะสำหรับของกลุ่มเนาะค่ะก็จะดึงคนใหม่เข้ามาคนเก่าก็ออกไปเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางเนาะค่ะแนวทางแค่แนวทางเนาะค่ะแต่ใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะพี่น้องสนับสนุน ลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องใดๆก็ตามแต่สนับสนุนลอตเตอรี่ไปหาอ่าซื้อกันไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอาไปเลยจ้าเอาไปเลยวันนี้อารมณ์ดีเพราะว่าตั้งแต่ชีวิตเกิดมามีวันนี้และถูกหวยเยอะที่สุดแล้ว คือคือจวดจาดแห้งเนาะค่ะโดยเฉพาะของสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้อง สามห้าห้า เลขนิมิตเลขเมืองบาดาลเนาะค่ะ เลขโชคลาภบารมีของเฮามื้อนี้ก็เข้าเบิดแหละ จะเฮ็ดกลุ่มเนาะค่ะ แต่ใดๆก็ตามแต่บ่มีเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นเนาะค่ะ เข้าฟรี แต่ผู้ใดจะเป็นคนโชคดีก็ขึ้นอยู่กับข่อยนี่ล่ะ ข่อยจะเอาผู้ใดเข้าข่อยพิจารณาเองเนาะค่ะ มันเป็นสิทธิของข่อยแม่นบ่ล่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเขาบ่ช่วยเหลือ กะทักมาด่าเขามันบ่แม่นเด้ เข้าใจคำว่าสิทธิส่วนบุคคลบ่พี่น้อง ถ้าเว้าตรงๆอะ สิทธิส่วนบุคคล บุญบารมีเขา เขาจะช่วยเหลือผู้ใดมันก็เป็นสิทธิของเขาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้อง บุญบารมีเขาเขาจะช่วยเหลือผู้ใดมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาก็ตามนั้นล่ะค่ะ บุญบ่เฮ็ดบ่สร้างมันสิถูกได้จั่งใดเลข นอนเบิ่งโทรศัพท์ฟิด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 นอนเบิ่งมันสิถูกติ แล้วเบิ่งข่อยตระเวนทำบุญคุมื้อ มื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่าสามสี่วัดน่ะ อืม บางเทื่อขี้คร้านก็ได้ถ่ายคลิป บาง เอ้ย ขออภัยพี่น้อง บางเทื่อขี้คร้านก็บ่ได้ถ่ายเด้อค่ะคลิป เพราะว่าเจี๊ยบบ่ได้อาศัยยอดวิวเนาะค่ะ คนชื่อเจี๊ยบบ่ได้อาศัยยอดวิว อาศัยเงินถูกเลขเนาะค่ะ ในการทำบุญ ในการเติมน้ำมูกน้ำมันเนาะค่ะ บ่ได้อาศัยเงินยอดวิวเด้อค่ะ ขยันจั่งได้ถ่ายค่ะ ก็ตามนั้นล่ะ ให้ไปเลยค่ะ บ่ต้องรอเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าบ่เข้าอย่าทักมาด่าเด้ แค่แนวทาง บ่มักกะบ่ต้องตาม บ่ต้องซื้อเนาะค่ะพี่น้อง บ่มักกะบ่ต้องตาม บ่ต้องซื้อเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับเลขวิ่ง งวดที่แล้วให้วิ่งหกก็เข้าอยู่เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่มักวิ่งมักรูดเนาะค่ะ สำหรับขนมไทยวันที่สิบหกกยเนาะค่ะพี่น้อง ให้วิ่งสาม ให้แล่นสามนั่นล่ะ แล่นสามเด้อค่ะ แล่นสาม บ่แม่นมันสิออกเลขอันนี้อยู่บ่ อันนายกคนที่สามสิบสอง แถมให้ ป่านนี้ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เบิดละมั้ง สามสองสองสาม นายกคนที่สามสิบสองอ่ะ หลวงพุกอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง สี่ห้า สี่หก สามสอง สี่ห้า สี่หก ออกวันอังคารแม่นบ่พี่น้อง เลขวันอังคารก็จะมี เลขวันอังคาร เลขวันอังคาร เด่นแปดกับสองเนาะค่ะพี่น้อง น่าจะประมาณนั้น เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งไปคำนวณเลขฝันก่อน มันก็มีสิทธิ์ออกได้ล่ะพี่น้อง ตัวเลขมันจะเคลื่อนบ่เคลื่อนอิหยังก็ตามแต่ แต่สำหรับผู้ใดที่ข้อยเอาเข้ากลุ่มอะ แสดงว่าเจ้ามีดวงมีบุญสัมพันธ์เด้อ ข้อยสิให้อาทิตย์หนึ่งเต็มสำหรับข้ามฝั่งโขง แต่ผู้ใดทักไปแล้วข้อยบ่ได้ดึงเข้ากลุ่ม แสดงว่าบ่ทันแบบบ่ทันถึงวาระบ่ทันถึงเวลาของเจ้าเด้อ ให้คิดเสียว่าจั่งซั้น เพราะว่าข้อยอธิษฐานจิตไว้แล้ว ก็ตามนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ชื่อกลุ่มก็ยังบ่ทันคิด เมื่อกี้เว้าไปอยู่ชื่อกลุ่ม ลืมอีกละ กำลังสิตั้งมื้อนี้ล่ะ แต่จะบ่เอาแบบหลายดอกกลุ่ม เอาน้อยน้อยก่อน ขี้คร้านปากขี้คร้านเว้า ข้อยเป็นคนจั่งซี้อยู่แล้ว เข้าใจง่ายง่าย บ่ได้มีหยังซับซ้อน อย่าลืมเด้อ วิ่งสาม เลขเน้นเดี๋ยวข้อยกาก็ให้นั่งเรียบร้อย เซ็นชื่อไว้ก่อนมันจั่งขลัง แต่เลขบวงสรวงจะเป็นวันที่สิบหกเลยเนาะค่ะ อารมณ์ดีค่ะ เอาไปเลยจ้า เอาไปเลย เพราะว่าวันนี้เจี๊ยบรวย เจี๊ยบปัง เจี๊ยบเฮงแล้ว สามห้องรวด ห้องสุดท้าย สามห้าห้า เต็มตีน เต็มคาราเบล อ่ะ แคปนะจ๊ะทุกคน เห็นบ่พี่น้อง แคปเด้อ ตัวเน้นก็จะเป็น สี่ห้าเนาะค่ะ สี่ห้าห้า สี่สามหกหกสามเนาะค่ะ วิ่งสามเนาะค่ะ สำหรับขนมไทยงวดนี้เนาะค่ะ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อย่าลืมไปซื้อไว้เด้อค่ะ สี่ห้าห้าสี่เนาะค่ะ ลอตเตอรี่ สี่ห้าห้าสี่ อย่าลืมไปซื้อไว้เด้อค่ะ มักแบบนี้ สามสองเลขท่านนายกเนาะค่ะพี่น้อง อาจจะมาเมิดก็ได้ บ่แน่เนาะ เมื่อกี้ทางนายกคนเก่าก็ยังออก นายกคนใหม่สิเป็นหยัง อ่ะ แคปค่ะ แคป เห็นบ่ล่ะพี่น้อง กดซูเกเซอยู่ก่อน อ่ะ รวยๆเฮงๆค่ะ หายไปเลยค่ะ บ่มีกักค่ะ เมื่อวานบอกว่าให้ทักมาแม่นบ่พี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามข้อย ข้อยบอกว่าให้ทักไปช่องทางสีน้ำเงิน แต่มื้อนี้ข้อยแฮปปี้ค่ะ แฮปปี้ ถูกหวยสามห้องก็เลยเอาไปเลยค่ะ บ่ได้ซีเรียสค่ะ เพราะว่าได้ยอดเงินทำบุญ เอ้ย ได้ยอดเงินที่อธิษฐานจิตไว้เนาะค่ะ เรียบร้อยมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง มีเงินไปซื้อที่ซื้อทาง มีเงินไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วมื้อนี้ก็อารมณ์ดีเนาะค่ะ เลยมาให้แค่นั้นล่ะ บางคนถ้าให้บ่ถูกก็อย่าว่าเนาะค่ะ อันนี้เป็นแค่แนว ขออภัย เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเก่งจริงมึงก็ไปหาเอาเองเนาะค่ะ สำหรับคนที่ทักมาว่าเนาะค่ะพี่น้อง อืม หวยกลุ่มเนาะค่ะ เดี๋ยวเดินมาซอยกันตั้งชื่อกลุ่มก่อน คิดว่าน่าสิตั้งกลุ่มฟรีนะคะ ไม่เก็บตังอะไรทั้งสิ้นฟรีค่ะหนึ่งสัปดาห์นะคะ ถ้าครบหนึ่งสัปดาห์คือเคลียร์ออกเลยเนาะค่ะสำหรับคนเก่าที่อยู่ในห้องคือเคลียร์โละถิ้มเนาะค่ะ ดึงคนใหม่เข้ามาเนาะค่ะ ฟรีไม่เก็บค่าอะไรนะจ๊ะ อ๋อ รู้แล้ว ชื่อกลุ่มก็จะเป็น ชัยบารมีนำพาโชคลาภ อืม ชัยบารมีเด้อ ชัยบารมี ชัยบารมีนำโชคลาภ ประมาณนั้นแหละ จะมีกี่ห้องก็มาดูกันอีกทีสำหรับใครที่ได้โชคลาภเนาะอยากร่วมทำบุญก็ยินดีค่ะสำหรับผู้ใดที่ได้โชคลาภไปแล้วบ่อยากเฮ็ดบุญอยากเอาฟรีๆเนาะค่ะพี่น้องอยากได้ฟรีๆกะบ่ว่ากันเนาะค่ะแต่ว่าคนทำบุญสมควรถูกหวยเนาะค่ะประโยคเด็ดประโยคติดปากอีเจี๊ยบก็คือคนทำบุญสมควรถูกหวยเนาะค่ะพี่น้องบางคนถามเข้ามาว่าข่อยเป็นผู้วิเศษบ่มาถูกหวยดูแท้บ่แม่นผู้วิเศษเป็นคนธรรมดานี่แหละพี่น้องอืมกินปลาแดกกินตำบักหุ่งกินข้าวเหนียวนี่ล่ะลูกไทยอุบลนี่ล่ะที่มันถือเลขดูก็ญ้อนมันเฮ็ดบุญคุมื้อแค่นั้นล่ะบ่ได้มีพลังวิเศษบ่ได้มีญาณสัมผัสเด้อพี่น้องอย่าพึ่งอิหยังข่อยเด้อข่อยบ่ได้มีพลังวิเศษญาณสัมผัสถ้ารู้ปานนั้นข่อยก็บ่เอ่อข่อยก็ไปกองสลากมันคนที่เว้าเร็วขอโทษขออภัยค่ะข่อยก็ไปเบิ่งกองสลากแล้วตัวว่าเลขหยังบางเทื่อก็ยังคิดอยู่เดะข่อยยังอยากไปหมุนอยู่กองสลากอยู่อยากไปหมุนเลขเองรับรองหมู่เจ้าถูกหลายล่ะขนาดข่อยบ่ไปหมุนปีที่แล้วยังหลุดแค่จักงวดเองปีที่แล้วหลุดแค่งวดเดียวสองงวดปีนี้หลุดแค่สองงวดให้คิดเอาอะไปเบิ่งสถิติเอาสำหรับผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบปีที่แล้วหลุดจักงวดปีนี้หลุดจักงวดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้บางคนเนาะค่ะที่เพิ่นเพิ่งเข้ามาแหน่เนาะค่ะถ้าเว้าหลายก็สิว่าข่อยคุยอีกอ่ะผู้ใดอยากรู้ว่าข่อยเป็นจั่งใดก็ฝากติดตามเนาะค่ะช่องทางสีฟ้าเนาะค่ะโดยเฉพาะช่องทางสีฟ้าเนาะค่ะเพจก็แล้วแต่เจี๊ยบ Facebook นางนาคีกันหาโคตมะเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ช่องทางสีดำเนาะค่ะพี่น้องต่อต่อกันแล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะขอบคุณเบิดสุขุสุคนโชคดีค่ะวันที่สิบหกกันยาเนาะค่ะพี่น้องมื้ออื่นทำบุญสร้างบารมีค่ะแต่ว่ามื้อนี้ได้โชคลาภขนมขนมน้อยเนาะค่ะสามห้องรวดเนาะค่ะพี่น้องมื้ออื่นก็จะไปทำบุญเช่นเก่าเช่นเดิมชีวิตบ่มีหยังมากมายค่ะทำบุญเนาะค่ะพี่น้องวันจันทร์นี้จะนำรายชื่อพี่น้องที่เคยร่วมบุญเนาะค่ะไปตั้งจิตอธิษฐานอยู่วัดเขาโบสถ์เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันค่ะวันจันทร์ผู้ใดว่างเจอกันเด้อค่ะสวดมนต์เนาะค่ะสวดมนต์เจริญภาวนาแผ่เมตตาแล้วก็ขอพรเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะอยู่วัดเขาโบสถ์นำกันค่ะพี่น้องระยะทางไปกลับแวนั่นแวนี่ก็สิประมาณอยู่ราวๆอ่าสามร้อยกิโลเนาะค่ะพี่น้องประมาณนั้นแหละอืม โชคดีร่ำรวยเบิดสุขุสุคนเฮงๆรวยๆปังๆผู้ใดมีหนี้มีสินก็ขอให้วิทย์หนี้วิทย์สินขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ให้กำลังใจเมื่อวานกะมีคลิปดราม่ากับอีผากลืดมันเนาะค่ะ มีคลิปดราม่ากับอีผากลืดมันเนาะค่ะพี่น้องบางท่านก็ ทักมาให้กำลังใจบอกว่าอย่าไปสนใจคุณเจี๊ยบก็แค่พวกปากบ่ดีปากหมานู่นนั่นนี่แค่คนบาปเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่ว่าคนทำบุญเป็นคนบาปมึงอะล่ะบาปกว่ากู ถากทางหยอกมันนี่อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องสามค่ะ สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะสามค่ะ สายวิ่งสายรูดสามเนาะค่ะพี่น้องสี่ห้าสี่ไปหาซื้อกันไว้สามหกเนาะค่ะสามหกหกสามไปหาซื้อกันไว้สามเก้าเก้าสามเลขกันเนาะค่ะอย่าลืมเด้อ โชคดีโชคดีค่ะ